มองหาโอกาสเก็งกำไรในตลาดหุ้นต่างประเทศกันดีกว่านะคะ โดยเฉพาะในฝั่งของฮ่องกงนะคะ พูดคุยกันกับทางด้านของคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เราจะจับจังหวะเก็งกำไรยังไงดีนะคะ ในช่วงที่ตลาดบ้านเราหยุดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีแรงเทขายกดลงมาแบบนี้
อืม
เราจะไปเลือกเฟ้นตัว ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นต่างประเทศแทนดีไหมคะ
ครับเอ่อก็วันนี้แนะนำอย่างนี้ละกันในช่วงที่ตลาดค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของความผันผวนกับอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าไม่ถนัดเลยนะครับ แนะนำให้หลีกเลี่ยงแล้วก็ไปเทรดอีกทีนี่คือสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนคนที่ต้องการที่จะหาจังหวะในลักษณะของการเทรดเนี่ยวันนี้ลองหาจังหวะดูหลังจากที่ราคาเนี่ยเปิดกระโดดลงมาแล้วก็มีแรงขายกดดันนะครับ มันจะมีจังหวะในการ rebound นะครับ เพราะฉะนั้นคือทุกครั้งที่เกิดการ rebound เราอาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในฝั่งซื้อ call สั้นๆได้นะครับ วันนี้แนะนำหุ้น เอช เอส บี ซี นะครับเป็นหุ้นแบงก์เนาะรหัสนะครับคือเลขห้าเบอร์เดียวเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นศูนย์ศูนย์ห้านะครับลองกดดูนะครับภาพของเขาก็คือว่าเมื่อวานเนี่ย performance price ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีลักษณะการแสดงออกของราคาที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยย่อลงมาก็มีแรงกระทำในลักษณะของการตีกลับขึ้นไปลองหาจังหวะ trading ดูนะครับในส่วนของ position นะครับ ถ้าตอนท้ายๆตลาดแล้วภาพมันไม่ชัดเจนหรือไม่แน่นอนไม่มั่นใจเนี่ยในช่วงที่เราหยุดยาวเราแนะนำไม่ให้โทร position ข้ามสัปดาห์นะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับแนะนำประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ส่วนฮ่องกงตัวหลักเองนะครับ แล้วก็ตัวฮั่งเส็งเทคเองเนี่ยคิดว่าถ้าไม่ทำ new low มากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราลุ้นสัญญาณการกลับตัวหรือว่ารอความชัดเจนหลังจากอีเวนต์เนี่ยมันน่าจะดีวันดีคืนขึ้นครับ
ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คนที่ไม่เชี่ยวชาญอาจจะ wait and see ได้รอตลาดเปิดแบบเต็ม full full time นะคะ ในช่วงสัปดาห์หน้าคือ ห้า วันนะคะ สัปดาห์นี้เทรด สอง วัน แต่คนที่ก็มีทักษะอยู่แล้วสามารถเทรดนะคะตัว ดี ดับเบิลยู นะคะ ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงได้นะคะ วันนี้แนะนำเป็นกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ เอช เอส บี ซี นะคะ ก็สามารถที่จะเทรดในฝั่ง call ซื้อ call คือเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นนะคะ เป็น ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกง ท่านสามารถเลือกเทรดภายใต้ ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie ได้ค่ะ มีหลากหลายซีรีส์นะคะ ยกเว้นนะคะการเก็งกำไรในครั้งนี้อาจจะเป็นการเทรดในระยะสั้น คือปิดสถานะภายในวันก็ได้นะคะ เพื่อบริหารความเสี่ยงเพราะตลาดเราหยุดหลายวันนะคะ เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นค่ะ เอช เอส บี ซี นะคะ ยกยกตัวอย่างเช่นนะคะ ซีรีส์นะคะ สองแปด ซี สองสามศูนย์หก เอ นะคะ ตัวนี้ค่า gearing สิบเอ็ดจุดเจ็ด sensitivity ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ก็คือเป็นซีรีส์ของ เอช เอส บี ซี สองแปด ซี สองสามศูนย์แปด เอ นะคะ ค่า gearing เจ็ดจุดหก sensitivity ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะคะ ท่านนักลงทุนสามารถเทรดหุ้นอ้างอิงกับตลาดฮ่องกงผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie ได้นะคะ มีหลากหลายตัวค่ะ และท่านสามารถที่จะรับบทวิเคราะห์นะคะ จากนักวิเคราะห์ได้ทาง ไลน์ เลยนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ด้านข้างหรือ Search ไทย ดี ดับเบิลยู ได้เลยนะคะ ก็จะมีบทวิเคราะห์ส่งให้กับท่านเป็นประจำนะคะ รวมไปถึงสามารถที่จะติดตามนะคะ เคล็ดลับการเทรดนะคะ บทวิเคราะห์ของตลาดอื่นๆ อย่างเช่นตลาดหุ้นไทยนะคะ หุ้นรายตัว รวมถึงตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ตลาดฮ่องกงได้กับ Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ติดตามตาราง gearing ได้ที่เว็บไซต์เพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ดี ดับเบิลยู สองแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม